ก็มีท่านหลายฐานอยู่เสมอว่าทำอย่างไรจึงจะรับการุ้งสร้างของจิตได้รู้สึกว่าเป็นเรื่องหนักใจอยู่มากบางรายมีหนังสือไปอ่านแล้วมีครเสกมีเค้น่อกเสียงฟังก็ยังบอกว่าไม่สามารถจะปฏิบัติได้อย่างนี้ผมก็จนใจเหมือนกัน เอนนเพราะอะไรก็ว่าเปเองก็ไม่สามารถจะทําใครจะมีจิตเป็นสมาธิได้นีืท่านดิ้ไม่สามารถจะทรงจิตเป็นสมาธิได้ถ้าเราจะพูดกันตามในหลักสูตรของพระพุทธศาสนาจะแสดงว่าท่านพวกนี้เป็นอภัพภพระบุคคลเป็นบุคคลที่หาความเจริญไม่ได้อย่างหนึง่งเป็นโมฆะบรุรุษ เป็นบุคคลผู้เปล่าอย่างหน,นึ่งตตนรู้ส่ออะไรเพราะว่าการเจริญธรรมฐานผมก็ไม่เคยศึกษากับครูบาอาจารย์ไหนที่นนั่งสอนอยู่ทุกวันเป็นระเบียวว่าเคยรับการศึกษามาคราหนึ่งเล็กๆน้อยๆก็พยายามทำให้ครบถ้วนถ้าเราได้สิ่งนั้นไปยังไม่ครบถ้วนก็ไม่ไปหาครูบาอาจารย์ หรือถ้าบาังเอิญสิ่งที่ได้ม,มามันเกิดปฏิกิริยาในเวลาปฏิบัติเราก็ไปสอบถานท่านไม่เป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าสำหรับที่วัดเรานี่ศึกษากันมากวันละหลายเวลาแล้ก็ยังปรายกฏว่ามีบุคคลผู้บกกร่องในจริยาแม้แต่ระเบียบที่อ่านฟังกันทุกวันก็สักแต่ว่าฟัง คนแรเพศนีมหาทางไปสวรรค์ไม่ได้ทางที่ไปได้มีทางเดียวคือบายภูมิเพราะอะไรก็เป็นวิสัยเพราะบายภูมิเท่านั้นที่จะเป็นสิ่งนั้นมีการปังได้กระบาานทุกวันทําไมจงมีจิตไม่จเจริญเมื่อเราไม่ดีก็เพราะว่าไม่สนใจในความดี มีการเจรเิญพระกรรมาฐานในด้านการระลับอารมณ์ก็จริงก็ฟังกันอยู่ทุกวันไม่น่าจะต้องมาเตือนกันที่ต้องเตือนกันก็รู้สึกว่าก็าจะมีพกกอาความเลว้มากไม่ยดพกความดีมากเขาไม่เตือนกันบ่อยการเจริญพระกรรมฐานเ,นนเ,นนเนนขาฟังแล้วก็นําไปประพฤติปฏิบัติ นบบีนสำหรับวันศุลนีได้พูดถึงการรวบรวมกำลังใจด่านประการโฟสานโดยการกำหนดรุ่นลมให้ใจเข้าออกและภาวนาวัพุโทโธมีเป็นวิธีการที่เขาปฏิบัติกันตามปกติแล้วก็ทำกันมาได้พุสม,มาบัต <c oughs> <c oughs> แปดก็ได้วิธีนี้เท่านั้นที่ทำกันมา แลอวมีอีกวิธีหนึ่งถ้าบรรยารามลงไปก็ใช้ลมก่อให้มากขึ้นนั่นก็คือหารูประคำสักหนึ่งพวงหรือหาก้อนเกลือก้อนหินเล็กๆก็ได้เอามาใส่ไว้ในถ้วยถ้วยหนึ่งวางไว้ข้างหน้าถ้าเป็นก้อนหินรูประคำแล้วก็นำรูประคำมาถีไว้ สร้างอารมณ์ท,ทางใจให้เกิดความห่วงให้มากขึ้นคือห่วงเฉพาะจิตได้แก่การกำหนดรูดล้ลมหายใจเข้าออกและคำภาวนาว่าพุทโธเพิ่มความห่วงในการชักรูกประคำก็อีก่วอหนึ่งให้จิตมันอยู่เฉพาะรูล้ลมหายใจเข้าใจออกรู้คำภาวนาว่าพุทโธรู้ชักรูกประคำให้ใจเข้าแลกว่าพุธ หายใจออกอก็้ว่าโทชักรูปคำเปหนึ่งเม็ดพื้อให้จิตมันมีงานเ <c oughs> มื่อคำมีร้อยแปดเม็ดน่าจะมากกว่านั้นก็ได้น้อยกว่านั้นก็ได้จะมากก็าตามจะน้อยก็าตามเราจรงตั้งมโนปริธานเลยว่าถ้าในขณะที่ชักรืปคำไม่ครบถ้วนตามที่เรากำหนดไว้ถ้าจิตใจเผลอจากการภาวนา เลือจากการรู้ลงในใจเขาออกเลือจากการชักลูประคำเราจะเริ่มต้นใหม่เป็นนี้เป็นจุดตักงกจจะทำความดีของเราวันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมงการกำหนดนู้นลงในใจเขาเ้านึกว่าพุทธกำหนดนู่นลงในใจออกนึกว่าโทแล้วก็ชักลูกประคำคหนึ่งเ็ด เมื่อครบร้อยแปดเม่ก็รู้สึกว่าจะเสียเวลาไม่กี่นาทีถ้าเราไม่สามารถจะควบคุมอารมณ์จิตได้อย่างนี้ก็แสดงว่าจิตของเรามันเร็วมากกว่าดีการทำได้ตานั่นก็จะชื่อว่ามีความดีไม่เท่าความเล็วท้านี้ก็อะไร,ราะว่าวันหนึ่งมันมียี่ิสี่ชั่วโมงเราเอาสติสมัมปชัญญะเข้าไปรู้ลงม่ใจเข้าหายใจออก รู้คำภาวนารู้การชักประคำกี่นาที <c oughs> เวลานอกจากนั้นม <c oughs> นอกเหนือจากเวลาหลับถ้าจิตของเราไม่สามารถจะควบคุมอารมณ์อยู่ได้กี่ชั่วโมงถือว่าชั่วโมงนั้นนั้นเป็นชั่วโมงในการขาดทุนนี่เป็นวิธีหนึ่งเพื่อสามารถรควบคุมกําลังใจของเราเป็นสมาธิคําว่าสมาธิปลว่าการตั้งใจ <c oughs> เราตั้งใจว่าจะรู้อย่าให้ใจเข้าให้ใจออกตั้งใจว่าเราจะภาวนาว่าพุทธโธตั้งใจว่าเราจะดึงลูกประคำรอบละหนึ่งเม็ดคือพุทธโธพุธแล้วก็โธแล้วักหนึ่งเ <c oughs> ม็ดนี่เป็นคู่ก,กันไปที่เวราอาจารย์ท่านไิยมใช้รูกประคำควาวนริงพระพุทธเจ้าไม่น่ใ้ใช้รูกประคำ สมัยก่อนผมก็ไม่เคยใช้รูปคำสมัยนี้ก็ไม่เคยใช้ท่านนี้ก็ไ้เพราะว่าก็พยา,ยามจะเอาชนะกำลังใจเป็นสำคัญเพืาะว่าตั้งเวลาไว้ถ้าเวลาเท่านี้ถ้าเราไม่สามารถจะทรงอารมณ์อย่างนี้ไม่ได้เราจะยอมตายดีกว่าท่านที่ปฏิบัติเพื่อความดีในพระพุทธศาสนา ต้องมีคุณธรรมสี่ประการประจําใจจะเป็นทางโลกก็ดีจะเป็นทางธรรมก็ดีเหมือนกัน <c oughs> แต่ว่านี่เราเรียกพูกกันเรียกวธศาสาจนะก็เลยเอาพุทธศัสนาโดยเฉพาะคุณธรรมประจําใจสี่อย่างท่านเรียกวิธิบตัตแาะว,ว่าคุณเครื่องยังประโยชน์ให้สำเร็จในจิจที่เราจะทําทุกอย่างไม่ว่าของอยากหรือว่าของง่าย ของหนักหรือของเบาทางโลกคนดีทางธรรมก็ด,กดีถ้ามีอิทิบสี่รใยการประจำใจบุคคลผู้นั้นจะทําอะไรก็สำเร็จทุกอย่างอิทิบสี่ก็คือหนึ่งชั้นทะมีความพอใจในกิจที่เราพึงจะทำสองวิงิยะมีความรู้สึกจิตเสมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างเต็มด้วยความยาก เราจะต้องใช้อารมณ์ต่อสู้กับความหนื่อยายากกับปะสักที่เกิดขึ้นไม่ท้อถอยมิตรสนใจปักไปในสิ่งน,นั้นเลยวางไม่วางสุระแม้ว่ามันจะยากลำบากวิระการใดก็ตามทีสุระประเภทนี้เราไม่วางถ้าทำไม่เสร็จก็ให้มันตายไป มี่มัลสาใช้ปัญญาไขคนพิจรารณาคิดก่อนที่จะลงทำหรือใช้ปัญญาพิจารณาในจิตที่เราทําแล้วว่ามันถูกต้องมันดีไหมมันควรหรือไม่ควรดีหรือไม่ดีกาลีดหรือหยาบนี่คุณะทํารื่อสี่ระการนี้ถ้ามีแกบคุคคลใดโอ้สมเด็จพระจอมไตรยเบรมศาส,รรษษสดาโซนการ์ตัว ผลแห่หงท่านที่ท่านหลายเพื่อนระสงค์ได้สําเร็จทุกอย่างไม่มีอะไรพลาดนี่การนี้สำหรับพวกเราที่ปฏิบัติกันมาก็รู้สึก,กว่าดีกันหลายองค์แล้ก็แย่ก็กกหลายคนเพราะอะไรเพราะว่าศักระบวชสักรวกบาปฏิบัติสักรว่าฟังแต่ไม่เคยทําความดี แย่เลยถ้าบวเขาบอกว่าบวดอยู่ก็เสียก็เหลืองสิกไปกับเปลือกพลายแล้วจะไปอยู่กัน,กน,กกน,น,กนทำไมในขอบเขตของศาสนาถ้าเราไม่เอาดีคําว่าสาธตบุตรพุทธกินรถก็แปลว่าเป็นโูกของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรงเป็นพาาระอรหันต์องค์แรก แต่ว่ากิปจประจําที่จะารงมีเป็นของง่ายๆเราปฏิบัติกันให้ดีไม่ได้แล้วเราจะไปไหนกรอน,นสุดเราก็ไปอบายภูมิสำหรับพระนี่ไปนรกมากกว่าคราวาัตเพราะว่าเป็นปูชนียบุคคลในตอนนี้เราจะทราบกันในด้านของอินไหนว่าพระโดนรกแบบไหนท,ไทําไมถึนเดาง่ายกว่าสาวบ,บ้าน มีบริการหนึ่งสนาการควบคุมกำลังใจเขาใช้ธรรมชาติเป็นเครื่องช่วยนั่นก็คือสมมติว่าการนั่งอยู่ในห้องพระนั่งอยู่ในโบสถ์นั่งอยู่ที่เสลาแล้วก็มองภาพพระลืมตาไม่ต้องหลับตา นั่งมองภาพพระโพธิโรกองค์นี้ท่านสวยพระโพธิโรกองค์นั้นดรงเสีแบบนั้นพระโพธิโรกองค์นี้มีลักษณะแบบนี้จิตใจจับอยู่ที่พระโพธิโรกแต่ความจริงการลืมตาในควบคุมกาลังใจได้ดีกว่าการหลับตานี่เป็นนักที่ปฏิบัติฝึกกันใหม่ๆหรือว่าเราจะดูสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็ได้จับจ้องอยู่ในสิ่งนั้นให้ใจมันอยู่เฉพาะสิ่งนั้น การควบคุมกำลังใจแบบนี้สามารถเอาความดีได้ง่ายบางทีแล้วก็เอาน้ำใส่ขันมานั่งมองดูน้ำมองดูอใจดูเฉพนาะน้ำจิตจับอยู่มองดูถ้าสบา,สบายดีแล้วหลับนึหลับตานึกถึงภาพน้ำเมื่อจิตมันเลืนไปแล้วก็ลืมตาขึ้นมาดูใหม่อย่างนี้ก็ได้ สำหรับนักปฏิบัติธรรมฐานเดินทดลองในป่าส่วนใหญ่เขาจะเอาหินเอาต้นไม้เอาทานน้ำในป่าเป็นการเจริญกรรมฐานโดยธรรมชาติเป็นการรักษาอารมณ์นี่เราว่ากันรื่อการรักษาอารมณ์อย่างแคบๆเพื่อให้จิตอยู่ในสภาวะที่เราต้องการที่เรียกว่าสมาธิในเมื่อแท่จริงๆเราใช้ไปถึงวิปัสสนายาณ แต่ตอนนี้เรายังไม่พูดกันแล้วตอนใหญเก็งงน,นั่งดูต้นไม้ความจริงว่าเราก็หาต้นไม้ได้ไม่ต้องไปป่าไหนไอ้ป่าลึกป่าเล็ก,ป,ลกป่าใหญ่ป่าใกล้ป่าไ i, กลมันมีต้นไม้ั้งนั้นดูต้นไม้หลือดูดอกของดอกต้นไม้ดูให้จิตมันจับอยู่ตรงนั้นจะภาวน,นาว่ายัางไงจะไม่ภาวน,นาก็ช่าง เพื่อ็ดูใบไม้ที่มันมีความเขียวเชี่อ,ใอมให้จิตมาจับอยู่ที่ความเขียวดูต้นไม้นี้มีกิ่งก้านสาขาวสวัยให้จิตมาจับอยู่ที่นั่นบางครั้งเราก็ดูกระแสน้ําไหลจากน้ําตกที่อยู่ในป่าน้ําไหลไปแล้วก็ดูน้ำให้จิตมาอยู่ที่น้ํานี่ก็เป็นวิธีหนึ่งที่สามารถจะควบคงมกาลังใจให้อยู่ได้ การใช้วิธีอย่างนี้จะใช้มานานหรือไม่นานไม่สําคัญถ้ามันเนมื่อยตาเมื่อยใจแล,ล้วก็เลิกเลิกแล้วก็หาอารมณ์สงบจับลมหายใจเข้าออกให้จิตมันเป็นสุขภาวนาว่าพุโทโธก็ได้อะไรก็ได้ตามอธัธยาศัยหรือว่าเราจะพิจารณาร่างกายของเราหาตามความเป็นจริงว่าโอ๋นอร่างกายของเรานีมันเป็นนิจังนะ มันไม่เที่ยงจริงๆทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเราเกิดมาตั้งแต่เด็กๆแล้วต่อมาเวลานี้จะโตเป็นพ่อคนแม่คนได้แล้วเมื่อโตขึ้นมาแล้วเราไม่อยากแก่มันก็จะแก่เราไม่อยากตายมันก็จะตายเราไม่อยากป่วยมันก็จะป่วยเสียงทั้งหลายเหล่านี้เราไม่ต้องการมันเลยแต่ได้ว่าเราก็ต้องพบกับมันอยู่ตลอดเวลา ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าเราไม่สามารถจะหนีมันได้เพราะสภาวะเช่นนี้เป็นต้นกฎธรรมดายของร่างกายคิดอย่างนี้ก็นได้เลยถ้าคิดอย่างนี้จะมีปััสนาญาตก็อย่างอ่อนเมื่อสภาพร่างกายที่เที่ยงถ้าเราไปยึดถือมันเป็นยังไงมันก็เป็นทุกข์โลกไม่มีทางโลกเราจะหาอะไรเป็นสุข แความจริงความสุขมันมีสำหรับใจเรานั่ก็คือใจเรายอมรับนับถือกฎของธรรมดาและความเป็นจริงเราไม่ฝือนอะารมณ์ในความเป็นจริงของโลกโลกเีนิจังหายความเที่ยงไม่ได้โลกเป็นทุกขังถ้าเราเกาะนะถ้าเราไม่เกาะเราก็ไม่ทุกทุกตรงไหนเราบ้านมันจะพังเราเกลัวจะไม่มีบ้านอยู่แล้วก็ทุก แต่ว่าถ้าจิตใจเพือ่อนเรายอมรักนับถือกฎก็ธรรมดาว่าสภาวะสมัิของโลกทั้งหมดทั้งหมดนี้ไม่ว่าอะไรทั้งหมดมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความเสื่อมไปในทมกลางมีการสลายตัวเป็นนี่สุดเรื่องของมันธรรมดาของมันเป็นอย่างนี้ถ้ามันจะพังก็เชิญมันพังยันมันไว้ไม่ได้ก็ให้มันพังไปก็หมดเรื่องหมดราว ไม่แต่ร่างกายของเราก็จะต้องพังถ้าแล้วก็ผลไม่คิดแต่ร่างกายของเรา,าสมมุติว่าร่างกายของเราจะต้องพังลงไปเวลานี้เราจะทําความรู้สึกยังไงตอนนี้ก็ต้องหาความรู้สึกว่าร่างกายของเรานี่มันแกู่่เสมอหรือคนเขาฟันหักก็ต้องคิดว่าสักวันหนึ่งข้างหน้าฟันของเราจะหัก เห็นคนก็หัวหงอกก็หัวล้านก็คิดว่าสักวันหนึ่งขนาดผมก็เราไม่หงอกหัวล้านเห็นคนเ็ามีสายตาสัน้นคือมันเขาอาศัยความแก่เป็นสำคัญมองอะไรไม่ถนัดก็<ม> <c oughs> คิดว่าสักวันหนึ่งขนาดสภาสวะของเราจะเป็นอย่างนั้นเห็นคนก็ป่วยไข้ไม่สบายก็มีความรู้สึกไม่จิตสม,มัึว่าสักวันหนึ่งขนาดเราก็ต้องป่วยไข้ไม่สมบายอย่างนี้ เห็นคนก็ตายแล้วสัตว์ตายก็จะคิดว่าชีวิตรินซีของเรามีสภาวะอย่างนี้เป็นธรรมดาอย่างนี้เป็นนิยัศสนาอย่านทำกำลังใจว่าถ้าอาการอย่างนั้นมันปรากฏกับเราเราจะสร้างความรู้สึกแบบไหนถ้าเราจะห้ามจะปรามมันก็ไม่ได้ก็ต้องปล่อยว่าช่างมันมันจะเป็นอะไรก็ช่างของมัน เพราะว่าสภาวะของมันเป็นอย่างนั้นเราหาอารมณ์คิดอารมณ์คิดอย่างนี้ท่านอาจจะสงสัยว่ามันเป็นสมาธิหรือก็ต้องถามตัวเองดูก่อนเพาเราตั้งใจคิดอย่างนั้นหรือเปล่าถ้าเราตั้งใจคิดแบบนี้มันจะ็ีวรปัสนาญาณสมถวิปัสาปนาในความจริงมันอยู่ด้วยกันไม่ได้แยกะไรแยกไปไหนี่เราพูดแยกก็แยกกอบรงเดชเพื่อความเข้าใจเท่านั้น เมื่อหากก็จะภาวะอย่างนั้นเกิดแล,ล้วก็บอกช่างมันอาการก็มันเป็นอย่างนั้นห้ามปลาม,มันไม่ได้ไม่อยากจะเกิดนี่ก็เกิดเกิดก็อาศัยความโลภเป็นปัจจัยถ้าเราไ้เกิดแล้วจะมีความแก่จะมีความป่วยไขไม่สมยัยมีการพัดกระจายของรักของชอบใจจะมีความตายมาจากไหนก็นี่เราเกิดมาเพื่อแก่เกิดมาเพื่อป่วยป่วยเกิดมาเพื่อพัดกระจากของรักของชอบใจเกิดมาเพื่อตาย เมื่อการอย่างนี้มันมาถึงเราก็ใช้บทโทนาพิเศษว่าช่างมันเจอเป็นอะไรก็ช่างมันใครเขาจะด่าเขาจะว่าเขานินทาก็ช่างมันใครเขาจะสงสัยเยิะยาก็ช่างมันกพรว่าการด่กากันว่าการนินทากคำสงสัยไม่ได้ทําให้เราดีหรือให้เราชั่วเราจะดีหรือเราจะชั่วมันอยู่ที่ตัวของเราเอง เป็นอนุวาเรายอมรับนับถือกฎของธรรมดานี่ก็เป็นนึ่งหนึ่งที่ทำใจเราสบายอารมณ์ของเราที่จะสบายจริงๆม,มีออารมณ์เป็นสุขอารมณ์ที่มันจะเป็นสุขก็คือสมาธิสมาธิทําใจให้เป็นสุขคําว่าสมาธิแปลว่าการตั้งใจตั้งใจนี่ในขอบเขตของความดี นี่เป็นอันว่าวิธีการที่เราจะปฏิบัติให้จิตมีสมาธิให้เมืออรมทรงตัวมีวิธีมากมายพระพุทธเจ้าทรงแจกไว้ทั้งสี่สิบอย่างแต่เราพอใจอย่างไหนแล้วก็ทําอย่างนั้นวเวลาเราจะอ่านหนังสือก็ตั้งใจอ่านตั้งใจจำนี่นั่นก็เป็นสมาธิทํางานอย่างใดอย่างหนึ่งตั้งใจอ่านตั้งใจจํา ตั้งใจดูตั้งใจปฏิบัติการงานให้เรียบร้อยมันก็เป็นสมาธิือ่อพูดจะคุยกับใครก็ตามคุมอารมณ์ไม่โดยเฉพาะที่เราต้องการจะพูดในเรื่องราวอย่างนั้นอย่างนี้มันก็เป็นสมาธิสมาธิคือความตั้งใจถ้าหากว่าท่ญญานจะหนีข้ามาถามว่ามันจะลงกับความดีที่พระพุทธเจ้าต้องการไหมก็ต้องตอบสั็นรู เพราะว่าเราสามารถเราควบคุมกําลังใจให้อยู่ในขอบเขตที่เราต้องการได้ลที่งค์สังเด็ดจอมไตรบริศาสันดาต้องการก็คือพลิพานตัวพนิพานนี้จะได้มาจากวิปาาัสสนาญาณวิปาาัสสนาญาณจะมีการทรงตัวได้เพราะอาศัยสมาธิถ้าเราไม่มีสมาธิวิปัสสนามันก็มีไม่ได้ในอันดับแรกก็ต้องฝึงกกําลังใจสมาธิให้ได้ทั้งสองฝ่าย คืออารมณ์หยุดอยู่ก็สภาวะคือภาพอย่างใดอย่างหนึ่งเพืออารมณ์หรืออารมณภ์ภาวนาอย่างใดอย่างหนึ่งนี่เป็นอารมณ์สมาธิส่งจิตให้หยุดเป็นฌานกับสมาธิแบบแบบหนึ่งก็ได้แต่ใช้ปัญญาพิจารณาหาความจริงตามความเป็นจริงทุกอย่างของสภาวะในโลกรือว่าตามสภาวะกงทมก็ตาม เมื่อจิตเราทรงอยู่ในารมนั้นตัวนี้ก็เป็นอารมณ์สมาธิทำจิตให้เป็นสุขตัวนี้สุขมากสุขดีกว่าอารมณ์ทรงตัวปกติเพ่งนใช้ำบบกำหนดรู้ลมหายใจเขาออกแล้วทำภาวนาแต่การที่ยังควบคุมลมหายใจเขาออกแล้วภาวนานี่ทิ้งไม่ได้แน่แต่ใช้อะไราหญอื่นเตามที้ไม่ได้ถ้าเราจะรู้ว่าทําไมเราจรึงจะทรงสมาธิได้ เขาบอกว่าได้ฌานสมาบัติมีสายสุขาวิปัสสโกไม่ต้องไปพูดเรื่องนั้นสายสุขาวิปัสสโกต้องการอย่างเดียวคืออารมณ์ดีเราก็มาพิจารณาว่าอารมณ์ที่เราต้องการเช่นการรู้หรือไมตใจเข้าออกคำภาวนาว่าพุทโธหรือการชักปรปกะคัมหรือการพิจารณาอะไรก็ตามมันก้องอยู่ในจิตองเราทุกขณะจิตหรือเปล่า ถ้าไมก็องอยู่ในจิตของเราทุกขณะจิตโดยอัตโตนมัติว่างจากงานว่างจากการศึกษาหรือว่างจากการพูดคุยจิตจับอารมณ์อย่างนั้นท,ทันทีอย่ามนน้ชี่ว่าจิตเป็นชนันตรงไปความประสงค์องค์สมเด็จตุสมามพุทธเจ้าเจาท่านพยโยคาวจรทั้ง,าางหลายเํา่กอการแนะนํากันเพื่อการทรงตัวของอารมณ์เพื่อแก้อารมณ์เุื่สารก็ขอแนะนํากันเพียงเท่านี้น เพราะว่าเท่านี้ก็เหลือกินเหลือใช้ยอยู่แล้วเขาไม่ได้ใช้กันหมดตามนี้อาศัยความฉลาดเท่านั้นที่เราสามารถจะสามารถสซงอารมสมาธิได้ด้วยวิเชนนั้นก็ต้องอาศัยที่บาทสี่คือฉันทะาความพอใจวิริยะมีความเพียรไม่ทอดถอยโดยประสัทจิตตะตั้งใจไว้วิมังสายใช้ปัญญาเพื่อเพิ่พิจารณาเสียก่อนจริงําเวลานี้ก็เห็นว่าเป็นการสงวนงเวลา ขอบรรดาท่านาหลายๆยานยมรักษาอารมใจของท่านในอธิยาบทสี่คือยนั่งก็ได้ย,ยงดดิงก็ได้เดินก็ได้นอนก็ได้ตามอธิยาพจจนกว่าจะถึงความพอใจของท่านเพราะว่าการแนะนําแบบนี้ไม่จํากัดเวไม่จํากัดเวลาปฏิบัติตั้งนี้เพื่อให้บรรดาท่านพุทธบริษัททําตามความประสงค์แต่าว่าจะลืมนะ อย่าใช้กําลังให้มันเครียดเกินไปจงกว่าที่เรียกว่าเป็นอาตาัตตะกรรมฐานิโยกสช่งประสาทจะเสียจะเกิดมีโรคบ้าเกิดขึ้นก็ะจะมาหาว่าครูบาอาจารย์ไม่แนะนำสั่งสอนถ้าต่อจากนี้ไปกขอตัวท่านปฏิบัติไม่ได้ตามอัติยาสายจึงกว่าจะพอเกิดกำลังใจที่ท่านต้องการ